Macbook 15 นิ้วปี 2018 หรือ 2019 นะครับ อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า ชาร์จสวิง BBmac Service แก้ท่านได้นะครับ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาเจอกับเจ้าตัว 15 นิ้วปี 2018 นะครับ โมเดล 1990 อาการก็คือชาร์จไม่ได้ขึ้นโลโก้แบตนะครับ อันนี้เราซ่อมในส่วนของ logic board เรียบร้อยแล้วเหลือแบตเตอรี่ที่บวมนะครับ เหลือแบตเตอรี่ที่บวม รู้สึกว่าจะเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ชาร์จไฟ ไฟหมดเกลี้ยงแล้วก็ชาร์จไม่เข้านะครับ เปิดเลย นะมาแล้วครับผม touchpad ทำงานนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่บวมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยแน่ โมเดลแบตเตอรี่ 1953นะแบตเตอรี่มาแล้ว ชาร์จขึ้นแล้วนะครับ นี่ 0% นะครับ นะ แล้วก็มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ที่บวมนี่ เห็นไหมครับนี่เรามีแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมแบตเตอรี่แท้ เปลี่ยนรอรับได้เลยนะครับ ในกรณีแบตเตอรี่ ของท่านใดนะครับที่บวม หรือแบตเสื่อมแบตหมดเร็วนะครับสำหรับร้านเราเปลี่ยนรอรับได้เลย โดยประมาณแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น นะครับ มานี่ เมื่อกี้0เห็นไหมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ 1% แล้วนะครับ แบตบวมก็ไม่ได้ถือว่าเสียเลยนะครับ แค่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบวมจะทำให้ทัชแพดเสียหรือคีย์บอร์ดเสียได้เร็วขึ้นนะครับ ต้องเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยน เซลล์ของเขายังไม่ทันได้เสียแต่เขาบวมก่อน ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับเคสนี้ซ่อมเมนบอร์ดและเปลี่ยนแบตเตอรี่ เรามาลุยกันในกรณีเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลย มานะครับ หลังจากที่เราได้แบตมาแล้วรุ่นนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ท่านไหนท่านใดก็เปลี่ยนได้ง่ายๆ แค่มีอุปกรณ์ที่ครบหรือถูกประเภทนะครับ ก็สามารถ แกะประกอบใส่ เพราะว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้มีกราวมาให้อยู่แล้วนะครับมา เรียบร้อยนะครับนี่ระบบชาร์จถึง 4 แอมป์กว่ากันเลยทีเดียว 4.17 นะครับหรือ 3.9 อันนี้ถือว่า ระบบชาร์จ ดีนะครับแบตเตอรี่ปกติ นะครับเรียบร้อยเคาน์เตอร์จะเป็น0นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เขามีอยู่ประมาณน่าจะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่ ระบบชาร์จกำลังไฟปกตินะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่สนใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผมหรือคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ได้โอเคนะครับอันนี้ก็เหลือแค่ประกอบอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เขาประกอบให้ก็ขอบคุณไว้ด้วยนะครับทางเรามี2สาขานะครับสาขารามกับสาขารังสิตนะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้สามารถเข้ามาที่ร้าน สอบถามกันได้ขอบคุณครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา BBmac Service สวัสดีครับ